ก็ให้พูดตามตรงมันเข้าองค์ประกอบตรงไหนคะ
อืม
ต้องต้องต้องถามกลับไปแล้วมันเข้าองค์ประกอบมาตราหนึ่งยุยงปลุกปั่นยังไงบ้าง แล้วหนูก็ยืนยันว่าวันนั้นหนูก็แค่ถามในสิ่งที่หนูสงสัย
อืม
แล้วทำไมหนูถามในสิ่งที่หนูสงสัยไม่ได้ แล้ว เอ่อเขาจะตอบกลับมาแบบนี้เหรอคะแล้วมันเข้าองค์ประกอบยังไงลองตอบกลับกลับมาบ้างสิ
กรณีนี้เรายืนยันว่ามันไม่ไม่ไม่เขียนเรื่องของหนึ่งหนึ่งหกเลยถูกไหม
อืม มันเข้าองค์ประกอบยังไงดีกว่าหนูยังไม่รู้สึกว่ามันเข้าองค์ประกอบมาตราหนึ่งยังไงเลยด้วยซ้ำอ่ะอ่า
จนถึงตั้งแต่เช้าจนถึงตรงเนี้ยหมายจับก็จะออกแล้วเราเตรียมพร้อมยัง ภาครัฐยังไง
ก็ ก็แค่รอให้มาจับอ่ะก็ยืนยันว่าหนูก็ไม่หนีก็ยังอยู่เนี่ยแหละ จะตำรวจถ้าจะมาจับก็ให้มาจับเลยค่ะ
เครียดไหมคะตอนนี้
อืมง่วงมากกว่าค่ะ
อืม
คือเมื่อคืน อ่าเพื่อนคนดังมากหนูแทบไม่ได้นอนเลยเลยง่วงมาก
แนวทางเราเตรียมต่อสู้ยังไงไว้บ้าง
เอ่อ ในแนวทางการต่อสู้หนูว่าขอให้ทุกคนติดตามดีกว่า จริงๆด้วยความที่เรื่องที่มันเกิดขึ้นมัน หนูยังงงๆอยู่ด้วยซ้ำเพราะว่ามันคืออะไรกันวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็งงแต่ว่าถ้าในเรื่องของการแนวทางการต่อสู้หนูขอยืนยันว่ายังยังคงสู้ต่อไปแล้วก็ขอให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า อ่ายิ่งเขาทำอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เห็นถึงความ ไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นหนูก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อไปแต่ในแนวทางไหนขอให้ทุกคนรอดู
เอาคือที่ขอถาม นักข่าวภาพจับคือตอนนี้ตำรวจมาหาเราว่าช็อตว่ามี ไปกิจกรรมกับช่างภาพไปประชุมกันก็สังสรรค์กันอะไรแบบนี้
ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนหนูเพิ่งพูดไปเองว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของกระบวนการไอ โอ ดูให้ดีอีกรอบนะคะข่าวที่ออกมาเนี่ยถ้าทุกคนเห็นทุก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 ช่วงเย็นในในช่วงเวลานั้นนะคะจะมีกิจกรรมยืนหยุดขังหน้าศาลฎีกาอยู่แล้วและนักข่าวเขาก็ไปทำข่าวอยู่แล้วและก็ไม่แปลกที่นักกิจกรรมจะไปทำกิจกรรมยืนหยุดขัง นะคะเพราะฉะนั้น อย่า ขอย้ำอีกครั้งอย่าตกเป็นเหยื่อของขบวนการไอโอมันไม่มีเบื้องหลังอะไรทั้งสิ้นนะคะเราออกมาด้วยใจจริงๆเขาพยายามปัดให้ได้พยายามโยงให้ได้ว่าเราเกี่ยวกับพรรคนั้นบ้างแหละมีนักการเมืองคนนี้บ้างแหละมีการสมรู้ร่วมคิดมีการสนับสนุนกันบ้างแหละแต่จริงๆแล้วคือวันนั้นมันไม่มีอะไรเลยค่ะอย่าให้มันประเด็นมันถูกตีฟูไปมากกว่านี้วันนั้น แค่มีกิจกรรมยืนหยุดขังและนักข่าวเขาไปทำหน้าที่ของเขาไปถ่ายกิจกรรมยืนหยุดขังเท่านั้นเองแล้วนักกิจกรรมก็ไปยืนหยุดขังเท่านั้นเลยค่ะมันไม่มีประเด็นอะไรมากมายเลยเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนนำเสนอข่าวตามความเป็นจริงค่ะเพราะว่าสังคมนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยสื่อมวลชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากสื่อมวลชนทุกท่านด้วยช่วยนำเสนอตามความจริงว่าวันนั้นเนี่ยมีกิจกรรมยืนหยุดขังอยู่แล้วนักข่าวไปทำหน้าที่นักกิจกรรมก็ไปทำในสิ่งที่เขาทำกิจกรรมของเขา เพราะฉะนั้น
ไม่อย่างนั้น ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยวันไหนวันเนี้ยที่พี่ๆสัมภาษณ์พวกผมเนี่ย
อืม
ถ้าอยู่ดีๆพวกผมจัดกิจกรรมพวกนี้พวกพี่ๆไปถ่ายกันอ่ะพวกพี่ก็สมรู้ร่วมคิดกับผมหมดเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นไปอ่ะ
ใช่สมเอ่อ สมมุติว่าเนี่ย สมมุติว่าหนูกับพี่ อยู่ๆเดินหลบมุมไปสูบบุหรี่กันยืนคุยกัน แล้วเขาก็เอากล้องวงจรปิดที่เรายืนคุยกันน่ะ มาบอกว่าเราวางแผนกันอย่างเงี้ยเหรอคะ คุณรู้เหรอคะคุณรู้ได้ยังไงว่าเรายืนคุยอะไรกัน ทั้งๆที่เราก็แค่อาจจะแค่คุยกันทั่วไปหรืออะไรก็ได้อะแล้ววันนั้นเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ววันนั้นมันมีกิจกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าตีฟูให้มันประเด็นมันไปมากกว่านี้อย่าตกเป็นเหยื่อของขบวนการ ไอ โอ ไม่มีเบื้องหลังค่ะแต่ขบวนการ ไอ โอ ที่พยายามปัดมาเบื้องหลังเนี่ยมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นคุณเห็นละว่าวันนี้มันมีการพยายามปัดออกมาแล้วมันไม่เป็นความจริงเลย วิเคราะห์กันให้ดีคนถ้าเราเราถึงบอกแล้วว่าวันนี้เราอยู่ในปีสองห้าหกเจ็ดอย่าถอยหลังไปสองห้าหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อไปค่ะคนไทยต้องก้าวผ่านจุดนี้ให้ได้จุดที่ ไอ โอ พยายามจะปัดให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่ภาครัฐต้องการเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยผ่านจุดนี้ไปได้เราจะเดินหน้าต่อไปได้และไม่ถอยหลังลงคลองอีก คือคือหนูก็ไม่ทราบจริงๆว่าเขาคุยอะไรกันเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่นะวันนั้นเหมือนกันหนูไม่รู้จริงๆว่าเขาคุยอะไรกันเพราะหนูก็คงพูดไม่ได้ว่าโอ้ยเขาวางแผนกันขายอย่างนี้เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไร
เขาคุยอะไรกัน ซึ่งตัวตำรวจที่มาแจ้งข้อหาเขาก็ไม่ได้อยู่ในวันนั้นเขาก็คงไม่ได้ยินหรอกว่าสองคนนั้นเขาคุยอะไรกัน
อืมเขาอาจจะคุยเรื่องทั่วไปว่ากินข้าวหรือยังครับอย่างนี้ก็ได้อะอย่าตีฟูให้มันเป็นการ ว่ามีการสนับสนุนหรือมีใครอยู่เบื้องหลังเลยค่ะ
ไม่งั้นต่อไปถ้าเกิดมีคนไปก่อเหตุอะไรแล้วขึ้นรถเมล์ต้องจับคนขับรถเมล์ข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยไหม
อืม
ตะวันเรื่องที่มีการพูดถึงกันณตอนนี้ก็คือการเพิ่มโทษ ในขณะเดียวกันที่เรายังคงยืนหยัดที่จะเดินหน้าทำโพลต่อเนี่ยครับกังวลใจไหม
การเพิ่มโทษหมายถึง
การเพิ่มที่มีการเพิ่มโทษ เรื่องของการอารักขา เรื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
การเพิ่มโทษหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะ แล้วแล้วพี่พี่ถามว่ายังไงนะคะ
เรากังวลใจไหมว่าถ้าเรายังคงที่จะเดินหน้าในการทำโพลต่อ
อ่าเราหนูว่าเราต้องยืนยันช่วยกันยืนยันว่าการทำโพลไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดถ้าอย่างนั้นสมมุติว่า อยู่ๆประชาชนคนอื่นหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งนิด้าโพลอยากจะทำโพลแล้วการทำโพลเป็นการล้มล้างการปกครองไหมคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมันคือการให้ประชาชนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วมันก็ไม่ได้ไปทำเป็นการทำร้ายร่างกายใครเลยเพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันในสิทธิและเสรีภาพตรงนี้ว่าการทำโพลไม่ใช่เรื่องที่ผิดไม่ใช่การล้มล้างการปกครองแต่เป็นเพียงการ แสดงความคิดเห็นของประชาชนและเป็นการสะท้อน เสียงของประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาครัฐ ควรจะทำคือการตอบรับ สิ่งที่ประชาชนแสดงความคิดเห็นและสะท้อนกลับไปไม่ใช่มาบอกว่าการทำโพลคือการล้มล้างการปกครองหรือการทำโพลเป็นสิ่งที่ผิดทั้งๆที่มันเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นเท่านั้นแล้วคุณจะบอกว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยได้ยังไง
ถามตรงๆมันจะมีภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่เกิดขึ้นอีกไหมสำหรับการที่เราไป อยู่บนทางด่วนวันนั้น
ภาพเมื่อวันที่
มันจะเกิดขึ้นอีกไหม
จะเกิดขึ้นอีกไหมหนูต้องบอกว่าถ้าถ้าการขับรถแบบแบบเดิมที่มันไม่มาไม่ระมัดระวังแบบนั้นเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นแน่ เพราะว่ามันจะส่งผล ให้เกิดอันตรายกับ
ภาพที่จะไปร่วมกับออยู่ในขบวนเสด็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกไหม
หมายถึงการแทรกขบวนหรือการแซงขบวนที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอคะคืออย่างนี้ค่ะ
ก็ในเหตุการณ์ในลักษณะแบบนั้นเลย
ก่อนอื่นหนูต้องบอกก่อนว่าการแซงขบวนการปาดหน้าขบวนที่ตามตามที่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่เป็นความจริงหนูไม่ได้แซงขบวนไม่ได้ปาดหน้าขบวนหรือไม่ได้แทรกขบวนแต่เพียงแต่ขับรถไปตามทาง ที่จะไปเพื่อจะไปจุดมุ่งหมายก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่หนูจะไปตรงนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่หนูทำวันนั้นจริงๆมีเพียงการถามที่ตำรวจตามที่ไลฟ์ไปเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่าการแสดงความคิดเห็นหรือการตั้งคำถามของความผิดมันผิดยังไงหรอคะ มันผิดกฎหมายยังไงมันแล้วมันเข้ามาตราหนึ่งหนึ่งหกมันคือการยุยงปลุกปั่นยังไงในเมื่อหนูแค่ถามว่าทำไมถึงมีรถคันไหนไปได้สะดวกกว่ารถของประชาชนมันเป็นเพียงการตั้งคำถามเท่านั้นค่ะ
คือเรากำลังจะบอกว่าการไปเจอขบวนเสด็จวันนั้นเป็นด้วยความบังเอิญถูกไหม
แน่นอนบังเอิญค่ะหนูไม่รู้เลยว่าจะมีขบวนเสด็จตรงนั้น
ก็แสดงว่าในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะ ไม่รู้ว่าอาจจะไปบังเอิญเจอกับขบวนเสด็จได้อีกอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือเราก็ใช้รถใช้ใช้ถนนน่ะนะคะที่ที่ประชาชนเอาภาษีใช้ จ่ายภาษีเพื่อที่จะสร้างมาเราใช้รถใช้ถนนอยู่แล้วอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ขับไปบนถนนเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะมีขบวนเสด็จเมื่อไหร่และจะบังเอิญเจอกันเมื่อไหร่ ค่ะ
ถ้าในลักษณะเป็นขบวนผู้นำจากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องบังเอิญเจอเหมือนกันก็จะทำลักษณะเดียวกัน
ก็คงคงไม่ขับรถไม่ระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าแบบเป็นการประชุม นานาชาติอย่างเงี้ย
การไม่ขับรถการขับรถไม่ระมัดระวังคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าการตั้งคำถาม หนูต้องยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และอาจจะมีการตั้งคำถามแต่ในรูปแบบเธอไหมก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้หนูอาจจะไม่ได้ไลฟ์ถามเหมือนเดิมก็ได้หนูอาจจะมันอาจจะเป็นในรูปแบบอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันยืนยันสิว่าการตั้งคำถามมันไม่ใช่เรื่องผิด
ถามตรงๆวันนั้นตะวันไม่รู้หรอว่าเป็นขบวนเสด็จ
หนูรู้ว่าตรงคืออย่างนี้พี่อ่าด้วยความที่มันมีขบวนผ่านไปเนาะแล้วเราอ่ะเป็นเป็นนักกิจกรรมที่เคยเจอขบวนเสด็จอย่างนี้อยู่แล้วเราเราในจังหวะที่ผ่านไปอ่ะขบวนเสด็จเรารู้ว่าเป็นขบวน อ่ะแล้วก็ อ่าแต่ว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเป็นคือขบวนของใครเพราะว่าหนูไม่รู้จริงๆว่าจะมีขบวนผ่านไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นหนูยืนยันว่าหนูไม่รู้แน่นอนว่าจะมีขบวนผ่านไปตรงนั้นและเป็นขบวนของใคร
แต่สังคมพยายามตั้งคำถามว่าเอ๊ะในในส่วนของปัญญาชนที่เห็นรถที่ต่อต่อแถวขบวนกันมาเยอะๆก็น่าจะเป็นขบวน บุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่งตรงนี้
คือมันก็เป็นไปได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขบวนนายกหรือขบวนอะไรก็ตามเนาะคือต้องบอกว่า
อืม
กฎกฎหมายเนี่ยให้ขอบเขตรถนำขบวนไว้จำกัดมากไม่ได้ให้หลายคนมากแต่ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่าตำรวจยศใหญ่ๆหรือว่าทหารก็ตามเนี่ยมีรถนำขบวน จริงๆแล้ว ในมุมของผมนะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่ว่าผมอยากจะยืนยันว่ามันมีรถจำนวนมากที่ได้อภิสิทธิ์ได้รถนำขบวนจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยผู้นำหรือว่าแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่ผู้นำก็ตามเป็นคนที่มีความสำคัญหรือว่าเขาบอกว่ามีความสำคัญเนี่ยเดินทางไปกับสนามบินอะไรเงี้ยก็มีการปิดถนน ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าขบวนอันนั้นคือขบวนของใครเนาะ
ใช่แต่ว่าอย่างที่หนูบอกว่าด้วยความที่เราเป็นนักกิจกรรมแบบว่าเคยเคยเห็นขบวนเสด็จอยู่แล้วล่ะเอ่อแล้วก็เคยเจอขบวนเสด็จผ่านไปผ่านมาแบบนี้ก็หลายรอบเพราะฉะนั้นเอ่อวันนั้นน่ะหนูด้วยความที่ผ่านไปอ่ะเราก็เราก็คงรู้ว่าเป็นขบวนเสด็จแต่เราไม่รู้ว่าเป็นของขบวนของใครค่ะ
ตะวันครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมพยายามตั้งคำถามว่าเรื่องของเส้นทางการเงินที่จะมีการหาวิธีการตรวจสอบกังวลใจไหม
ไม่ค่ะไม่กังวลใจค่ะ
พร้อมที่จะให้ตรวจสอบไหมครับ
ตรวจสอบได้ค่ะตรวจสอบได้แน่นอนหนูยืนยันว่าไม่มีเบื้องหลังใดๆทั้งสิ้น
วันสุดท้ายแล้วถามแบบว่าทิ้งท้ายให้กับทุกคนที่ผ่านมา
ถามที่หนูได้ถามไปยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่า สิทธิและเสรีภาพในการตั้งคำถามนั้นประชาชนคนไทยทุกคนถามได้ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ได้ฟังผบตร ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องของการแบบเอ่อมีคิดว่ามีคนช่วยเหลือแน่นอนอ่ะเพราะว่าการมาทำกิจกรรมต่างๆของน้องอ่ะมันมีเรื่องของความพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายอยู่บ้าง
อืม เอ่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายหมายถึงอะไร
แบบพยายาม
อย่างนี้ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าคือความขัดแย้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ ความขัดแย้งมันมีแน่นอนแต่แล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไงล่ะ ในเมื่อเรามีความคิดเห็นที่ต่างกันเพราะฉะนั้น ในถ้าเรามีความคิดเห็นแบบนี้เราต้องการยกเลิกหนึ่งสองหรือแก้ไขหนึ่งสองก็ตามแต่กลุ่มอีกกลุ่มนึงเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ แก้ไขก็ไม่ได้แต่ต้องก็ไม่ได้ แต่เราจะอยู่ร่วมกันในประเทศอย่างไรที่โดยที่มีความคิดเห็นต่างกันสิ่งที่หนูต้องการคือเราสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยมีพื้นที่ปลอดภัยไม่มีใครสมควรถูกทำร้ายร่างกายแม้จะคิดเห็นต่างกันกลุ่มสปปสเองที่มีความคิดเห็นต่างกับหนูเขาก็ไม่สมควรถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรล่ะในประเทศนี้ที่คุณเองก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันกับเราแต่ว่า เพราะฉะนั้นเอ่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องการเนี่ย มันหนูต้องการพื้นที่ปลอดภัยและหนูต้องการคำตอบจากผู้ใหญ่จริงๆสักครั้งหนึ่ง ที่ไม่เคยมีใครตอบหนูเลยและท้ายที่สุดแล้ววันนี้เขาก็เลือกที่จะตอบหนูด้วยหมายจับอีกแล้ว และจะยัดคดีหนูอีกแล้ว
วันนี้ตะวันอยากจะส่งสัญญาณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเพื่อที่จะให้มีการเปิดเวทีให้หันหน้าเข้ามาหามาคุยกันอย่างจริงจังโดยที่ไม่ให้เราไปแสดงออกแบบนี้เราพร้อมที่จะหยุดยุติการแสดงออกไหมถ้าเกิดว่ามีเวทีให้เราเปิดในการพูดคุยอย่างจริงจัง
ถ้ามีพื้นที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะหนูหนูพร้อมที่จะไปในณพื้นที่ตรงนั้นเพื่อถกเถียงและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือเสียงสะท้อนจากประชาชนที่เขาต้องการให้เกิดการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นแต่ณตอนนี้อะค่ะณปัจจุบันมันไม่มีเลยแม้แต่พื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นก็ตาม ไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปเราสามารถโดนคดีได้หมดเลยในประเทศที่คุณผู้ใหญ่ทั้งหลายพยายามบอกว่ามันคือระบอบประชาธิปไตยหนูมีสิทธิเสรีภาพนะหนูสามารถตั้งคำถามได้ได้นะแล้วไหนล่ะสิทธิเสรีภาพที่ผู้ใหญ่พยายามจะบอกหนูมาโดยตลอดมันไม่มีพื้นที่ปลอดภัยเลยค่ะแล้วล่าสุดที่หนูตั้งคำถามไปมันกลายเป็นว่าพื้นมันนอกจากจะไม่มีพื้นที่ปลอดภัยแล้วเรากลับโดนกด ลงไปอีกให้มันให้มันไม่มีพื้นที่เข้าไปอีกในการตั้งคำถามเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่ปลอดภัยในการถกเถียงเพื่อที่จะนำปัญหาที่ประชาชนสะท้อนไปเนี่ยแก้ไขเพื่อประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นหนูยังยืนยันว่าการนำหนูเข้าคุกอ่ะมันไม่ส่งผลประโยชน์ใดๆต่อประชาชนคนอื่นหรอก
เราก็จะจะบอกว่าเสียงที่เราส่งออกไปไม่มีใครได้ยิน
แน่นอนค่ะไม่เคยมีใครได้ยินและไม่เคยมีใครตอบหนูเลยตั้งแต่ที่หนูเคยตั้งคำถามแรกจนถึงณปัจจุบันมีแต่คดีและมีแต่คุกที่เขามอบให้หนู เพราะฉะนั้น จับหนูเข้าไปไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับประชาชนแต่ถ้าคุณสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้สร้างเพื่อให้คุยหรือถกเถียงกันเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาจริงๆของขบวนเสด็จแล้วคุณจะทำยังไงให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกที่สุดนี่ต่างหากถึงเป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยทุกคนไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งแต่การที่คุณไม่ตอบไม่ตอบคำถามหนูก็แล้วยัดคดีหนูก็แล้วออกหมายจับหนูก็แล้วมันส่งผลประโยชน์อะไรบ้างกับประชาชนคนไทยคนอื่นคะ
คำถามสุดท้ายค่ะ ตอนนี้กระแสสังคมค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของ
ก่อนว่าหนูไม่ได้อยู่กลุ่มทะลุวังและหนูบอกไปหลายรอบแล้วว่าหนูไม่ได้อยู่กลุ่มทะลุวังหนูเป็นอิสระและถ้าเราคิด อะไรอยากจะทำอะไรเราก็แค่ทำเพราะว่าเราไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีสังกัดใดๆทั้งสิ้นหนูเป็น นักกิจกรรมอิสระไม่ได้สังกัดกลุ่มทะลุวังแล้วก็ ส่วนในคำถามของเรื่องการที่ว่า ท่าทีการปรับท่าทีนะคะ หนูต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ต้นที่ออกมาทำกิจกรรมเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่เคยมีผู้ใหญ่คนไหนตอบคำถามหนูเลยเนาะ มันก็คงไม่ว่าเราจะออกมาพูดดีก็แล้ว ยื่นหนังสือก็แล้ว เดินข้ามจังหวัดก็แล้วจัดเสวนาก็แล้ว ไม่เคยมีใครฟังเราเลยค่ะ จนกระทั่งเราเริ่มเกลี้ยกล่อมขึ้นมาบ้างเขาถึงได้ยินเราบ้างค่ะ แต่มันตลกร้ายมากที่เขาได้ยินแต่คำหยาบที่เราตะโกน แต่ทุกครั้งที่เราพูดดีออกไปคำที่เราพยายามจะถามคุณมาตลอดคุณไม่เคยได้ยินเราเลยคุณได้ยินแต่คำหยาบที่เราตะโกนด่าคุณคุณได้ยินแต่ความเกรี้ยวกราดที่เราพยายามจะ อารมณ์ความอารมณ์ร้อนของเราใดๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะบอกว่าเราเกรี้ยวกราดหรือว่าก้าวร้าวหนูขอโทษในส่วนนี้ค่ะแต่ว่าแล้วผู้ใหญ่ในประเทศนี้จะทำยังไงต่อไปจะตอบคำถามหนูดีๆไหมหรือจะแค่บอกว่าหรือจะฟังแค่คำหยาบที่พวกหนูพูดหรือจะฟังแค่คำตะโกนที่พวกพวกหนูด่าแล้วก็บอกว่าพวกหนูเป็นเด็กก้าวร้าวคุณ รับฟังในในคำถามที่เราเคยถามคุณไปบ้างไหมไม่ว่าจะเป็นในท่าทีที่ดีก็แล้ว อย่างที่บอกว่ายื่นหนังสือกันแล้วเราทำทุกอย่างในทุกรูปแบบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้า ผู้ใหญ่ในประเทศนี้เอง ปรับเข้าหาเราบ้างตอบคำถามเราบ้างสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเราบ้างเราพร้อมที่จะพูดคุยอย่างดี โดยไม่มีคำหยาบและพร้อมที่จะ ลงท้ายด้วยคะ พร้อมที่จะยกมือไหว้คุณ แล้วก็พร้อมที่จะคุยด้วยหลักการและเหตุผล แต่มีไหมคะพื้นที่ปลอดภัยตรงนั้นช่วยสร้างมันขึ้นมาให้เราทีเพราะฉะนั้นถ้าคุณสร้างพื้นที่ปลอดภัยตรงนั้นให้เราถกเถียงเราพร้อมที่จะพูดคุยอย่างดีเลยค่ะแล้วก็เพื่อเพื่อประโยชน์ของประชาชนคนไทยทุกคนจริงๆและเราพร้อมที่จะปรับท่าทีพร้อมทุกอย่างถ้าคุณพร้อมที่จะปรับกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คงฝากไว้เท่านี้
อยากจะเสริมตะวันหน่อยนึงจริงๆจะบอกว่าความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นที่ที่ที่หลายๆคนพูดเป็นคำหยาบหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่รัฐกระทำ
อืม
รัฐไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยิงเด็กด้วยกระสุนยางฉีดน้ำใส่ใช้แก๊สน้ำตาหรือแม้กระทั่งการเอาคนไปจองจำจนกระทั่งตอนนี้ มีคนหลายๆคนถูกติดคุกอยู่ข้างในรวมถึงมุ่งก็อดน้ำและอาหารอยู่ข้างในจนตอนนี้ร่างกายแทบจะไม่ไหวแล้วนี่ นี่รุนแรงกว่าสิ่งที่ที่คุณบอกหมายถึงว่าคำหยาบมันรุนแรงแต่ว่าการกระทำของรัฐเนี่ยมันรุนแรงยิ่งกว่าอีก
มีคนตายจริงๆนะคะจากการที่รัฐกระทำน้องวาริศเองก็ตามหรือใครก็ตาม ที่ตาบอด ไปแล้วจากการกระทำของรัฐมันรุนแรงกว่าคำหยาบที่เราตะโกนบ้างไปเอ้ยมันรุนแรงกว่าคำหยาบที่เราตะโกนไปมากเพราะฉะนั้น คำพูดดีๆที่เราเคยพูดไปแล้วคุณไม่เคยรับฟังเลยแต่คุณกลับได้ยินแต่คำหยาบและคำความก้าวร้าวที่เราตะโกนออกไปถ้าคุณปรับเข้าหาเราเราพร้อมที่จะพูดคุยดีกับคุณค่ะ
ตะวันครับผู้ใหญ่ที่ตะวันบอกว่าอยากให้ หันหน้าเข้ามาคุยเนี่ยนะครับตะวันไว้ใจใครเป็นพิเศษไหมอยากที่จะให้มารับฟังเราไหมอยากจะสื่อสารถึงใครคนนั้นไหม
ไม่ได้มีใครไว้ใจเป็นพิเศษค่ะแต่ใครก็ได้ที่มีอำนาจในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนี้ได้จริงๆใครก็ได้ค่ะปรับ เราพร้อมที่จะปรับเข้าไปพูดคุยกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีของเราเราพร้อมที่จะพูดดีกับคุณด้วยหลักการและเหตุผลขอแค่เข้ามาพูดคุยกับเราบ้างไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีอำนาจสามารถแก้ไขได้ค่ะ
พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรา ได้รวบรวมพยานหลักฐาน มาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับ หนึ่งหนึ่งหกเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ จนกระทั่งเรามั่นใจว่า น่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขอศาลได้นะครับวันนี้เราก็จึงนำมาแล้วก็ ท่านผู้พิพากษาเนี่ยก็ มีกระบวนการที่เข้มข้นนะครับเรียกผมไปไต่สวนสองชั่วโมง นะครับขณะนี้เพิ่งไต่สวนเสร็จซึ่ง ผมก็ได้ให้ทางท่านผู้กำกับดินแดงเนี่ย รอฟังผม ส่วนผมเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องไปที่ทำเนียบรัฐบาลต่อนะครับแต่นำเรียนว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยบชน โดยเฉพาะท่านนหนึ่งเนี่ยมีความรอบคอบนะครับแล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนของบชนและสืบหนึ่งเนี่ยเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับทั้งพยานที่เป็นสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจนวันนี้พยานหลักฐานที่เรานำมาเสนอศาลเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าแผ่นนะครับซึ่งซึ่ง ท่านผู้พิพากษาก็ซักถามที่มาที่ไปอย่างละเอียดนะครับสำหรับความผิดเบื้องต้นเนี่ยที่เราขอศาลก็คือ เกี่ยวกับ หนึ่งหนึ่งหกนะครับซึ่งเป็นข้อหาที่จะต้องนำสืบให้เข้าองค์ประกอบให้ได้นะครับแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ ต้องรอดูว่าท่านผู้พิพากษาจะว่าอย่างไร
หลักๆก็เป็นสองข้อหาที่เรามีการนำเสนอต่อศาล
ครับที่ที่ท่านนำสืบไต่สวนใช้เวลานาน
ที่คะอ่า
จะบอกได้ไหมคะว่าวิธีการที่เข้าหนึ่งหนึ่งหกมันเป็นลักษณะ
เดี๋ยวต้องรอผลก่อนกระบวนการนะครับ
แบ่งเป็นตอนนี้ตะวันเท่ากับสองแล้วก็แฟรงค์เป็นสี่ถูกไหมคะ
ซึ่ง ครับตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้กำกับดินแดงเนี่ยรอรอฟังกระบวนการพิจารณาอยู่ผมเนี่ยไต่สวนเสร็จก็ลงมาเลยเพราะว่าต้องต้องไปภารกิจต่อ
พี่คะเคยมีกรณีว่า
มันจะล้ม
อ่าคนที่ถูกออกหมาย มารอที่ศาลแล้วถ้าศาลออกหมายสามารถดำเนินการได้เลยไหมคะ
เออกรณีนี้
หรือหรือต้องขออนุญาตศาลก่อนในการดำเนินการ
ต้องต้อง ต้องแล้วแต่นะครับต้องดูต้องดูทางเจ้าพนักงานนะครับ
ในกระบวนการจับกุมนะคะ ถ้ามีถ้ามีหมายถ้ามีหมาย
ผมได้มอบให้ทาง สืบหนึ่งผู้กำกับสืบหนึ่งดำเนินการต่อถ้าได้รับหมายนะครับ
ค่ะ
ได้รับหมายครับก็ ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าก็เราก็ มั่นใจในพยานหลักฐานเราต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่า
สะดวกไปหน้าไมค์กันไหมครับ
ท่านก็ไต่สวนผมสองชั่วโมงนะครับพนักงานสอบสวนเราก็นำเข้าสืบทั้งหมดหกคนนะครับครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับ